หนองคาย
ครับครับ
เป็นจังไดโอ้ยเสียดายหลายบักสองเฮาอะวิ่งสองอ่ะ
สลบสลบสลบ
โอ้เสียดายเนาะเอาบ่เป็นหยังสู้ต่อ
เสียดายไปบ่ถึงบ่เสียดายไปบ่ถึงบ่
ฮะ ไปบ่ถึงตัวเลขล่างเนาะให้วิ่งสองตัวเดียวจับแต่ศูนย์สองกับสองสองเนาะอือ
อืม
อุ้ยเนาะตามต่อเนาะตามต่อสู้ต่อคือเก่าเลือดนักสู้
<laughs> อยู่ในตารางก็บ่จับมันก็บ่มักเนาะ
อืมแต่ว่าเลขในตารางก็เข้าอยู่เดะเนาะจ้ะ
เขา
อืมก็จั่งซี้แหล้วเอาแต่เลขเจ้าของมักเป็นจั่งใดบาดนี้ <laughs> ฮะ
ก็มักมักแต่ตัวเจ้าของมักนั่นแหละ
แม่นอยู่โอ้ยบักสี่ศูนย์ศูนย์สี่เนาะคิดว่ามันสิมาคักๆเดะค่ะเซียน
อุ้ยว่ามันว่ามันสิมาคักๆก็คือว่าหั่นล่ะสี่สิบน่ะ
อืมแต่อิหยังก็คือว่าเนาะคาดการณ์บ่ได้อย่าทิ้งอย่าปะบักสูตรล่างเด้อเลขล่างเราอะ
ขี้ฮ้ายขี้ฮ้าย
ขี้ร้ายปานใดก็อย่าทิ้งอย่าปะบักสูตรล่างน่ะวิ่งสองเห็นบ่ผู้ใดเพิ่น
ขี้ฮ้ายมาเฉยเนาะ
อื้องึดหลายนะสองศูนย์ศูนย์สองนะสองสองอะจับให้สองหางหนึ่งเนาะ
บ่เป็น บ่บ่เป็นตะเนาะสามนาบ่เป็นตะมาเด้มาแหม
เนาะสองเนาะ
ถ้ากันว่าขี้ร้ายขี้ร้ายมาเสยเอ้า
แต่ว่าจับตาเด้องวดหน้าเนี่ยแตกตึมเลยล่ะคิดว่ามันมาของเก่าแล้วเด้ขึ้นบนไปที่วิ่งหนึ่งแม่นบ่มันขึ้นบนไปงวดว่างั้นงวดนี้ให้สองมันมาล่างแต่ว่ามันจับคู่พลาดเพราะว่าเราเน้นให้สองหลักนึงเด้บาด
ครับ ตามคาด ตามคาดสามนาที่ว่าไม่เมื่อคืน
นั่นล่ะวันนี้นี่คลิปนี้นี่เราสิปล่อยเลขสามตัวก่อนแม่นบ่จ้ะเลขในตาราง
ครับครับเรื่องสุดดั้งเดิม
แม่นแม่นเอาเอาตามต่อในตารางก็ยังเดินดีคันผู้ใดจับเอาเนาะ
ครับ
จ้าในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดแต่ว่า
ก็ไปเรียนน้ำมันไปเรียนน้ำมันเลขมักเลขชอบนี่แหละ
ก็นั่นล่ะเอาว่าเป็นหยังสู่ตัวผู้เพิ่นสู้เพิ่นมันมันก็สิหมานอยู่ดอกค่ะเซียนจ้าตามต่อเฮา
สูตรล่างเนาะ
จ้าจ้าเอาสูตรตารางดังเดิมไปก่อนจ้า
แถวแถวบนก็มีแปดหกสองเฮ้ย
แปด
แปดสองศูนย์แน่ทั้งสัตว์เลย
แปดสองศูนย์แถวด้านบนจ้า
แถวด้านล่างหกห้าเก้า
หกห้าเก้าจ้า
วิ่งวิ่งหาล่องแปด
วิ่งไปที่ห้ารองแปดจ้า
เฮากับมาจับคู่
ค่ะ
หลักหาหาสองหาเก้าหาศูนย์
ห้าสองห้าเก้าห้าศูนย์
หลักแปด
จ้ะ
แปดห้าแปดหกแปดแปดเก้า
แปดห้าแปดหกแปดเก้าจ้ะ
อืมสามตัวสามตัวสองหางคือเก้านั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
แปดหกห้า
แปดหกห้า
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์ จ้ะ
มักเบิดตัว
เน้นเบิดคู่ตัว
แม่น
จ้ะ
อย่าเอาแต่ตามใจเจ้าของหลายเห็นมอมจับเลขบ่ถือ
อืมแม่นอยู่ค่ะ ก็แม่นว่าเลขเลข เลขสองตัวหกหางนี่คือให้เน้นเบิดคู่ตัวคือเก่าแม่นบ่
ครับ
จ้ะจอบเบิ่งเบิดคู่ตัว
อัน บ่อันอันสองหางนี่แหม
โอ้สามตัวสองหาง
อันสองหางเลขสามตัวนี่แหมอันนั้นก็สิเล่นให้ตั้งหากอยู่
โอ้ค่ะสามตัวสองหางนี่แปดหกห้ากับแปดห้าศูนย์นี่เน้นเบิดทั้งตัวทั้งสองหางเนาะ
ครับอันนี้สองตัวเดี๋ยวสิเน้นให้เอาหาหาสอง
จ้ะ ห้าสอง
แปดห้า
แปดห้า
ห้าศูนย์ขั้นว่าศูนย์สิมากนำโลดลงไป
เอาอีกแล้ว ห้าศูนย์มักศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่มันบ่ไปไสเนาะนี่มักคือเก่านี่
มันบ่มามันบ่มายามมันอาจสิมาได้งวดนี้
อืมจ้ะ แต่ว่าอั่น ให้จับตาในตารางเด้อ
ครับ
เลขในเลข
บ่มักก็จับเอาไม้โลด
จ้าเพราะว่าเลขในตารางงวดว่างหันกับเขาเด้ งวดนี้ก็ให้จับตาจ้ะงวดว่างหันเขาเจ็ดหกเนาะหกเจ็ดเนาะแต่ว่าเราบ่จับเอา
เอา หกเจ็ด หกเจ็ดมันก็อยู่ซื่อกันพอดี
แม่นจ้ะ เลขในตาราง ถ้าแม่นว่าอั่น มักชุดใดก็จัดหนักแหน่จักหน่อยไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เพราะว่าฮอดมื้อนั้นซื้อยากยากเด้ค่ะเซียน ตัวนั้นก็ว่าดัง
จังว่างวดนี้งวดนี้มันเป็นตะเข่าบ่โอ้เห็นเบิ่งนั่นล่ะเห็นเห็นร่องรอยมันแล้ว
อืมจ้ะเห็นร่องรอยมันแล้วแม่นบ่ตามนำจับมันอยู่นี่แม่นบ่
<laughs> บ่เลขล่างนะใบๆเบิ่งแล้ว
โอ้ใบ้ๆเบิ่งแล้วติเอ้าอีกจักมื้อสองมื้อเราก็สิได้เลขล่างแล้วตั่วกะซั้น
ได้แล้วเห็นแล้วยังว่าตามเป้าคือเอาไว้เมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้ค่ะจ้ะ
แม่นอีหลีแม่นอีหลีเลย
อืมจ้ะบ่อั่นเพราะว่าเลขล่างนี่ถ้าแม่น เอฟ ซี เพิ่นไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ซั้นเดะค่ะมันตาเนิ่นๆก็สิดีแหน่อย่างหนึ่ง
โอ้อยู่ในไร่เขาเจ้าก็ถือหลายเว้ย
โอ้แสดงว่าหลายกลุ่มนี่สนั่นหวั่นไหวคือกัน
โอ้ถือวิจะพิมพ์มาถือถือได้วิ่งสองอย่างเดียวเขาเจ้า
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นแล่นเอา
เพิ่นเล่นเอาเบิดเพิ่นว่าได้อยู่เสียได้อยู่เสียพิมพ์มาอากลากเลยแม่ในไร่อะ
อืมแสดงว่าดวงเพิ่นคักเนาะพูดถึงว่าเดะเนาะค่ะเซียน
จังว่าแต่ว่า
เฮามัน จ้ะ
แต่ว่าบ่มีไผอั่น โอนค่าขนมจักบาท
เออ เอฟ ซี เอ้ยคันแม่นว่าโชคหมานก็อย่าลืมเด้อ
เพิ่นได้หน่อยเพิ่นได้หน่อยติบ่
อืมสิแม่นแล่นได้น้อยติล่ะจ้ะ
พันสองพันนี่ล่ะ
อืมค่ะแต่ว่างวดหน้านี่ละเตรียมรับมือโลดจั่งใดก็คักๆล่ะจับคู่เนี่ย
ครับ
ให้เพิ่นไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้นะค่ะจังใดก็ได้ เนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าคลิปนี้ก็คือปล่อยตั้งแต่ต่องวดเลยมื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะเฮาคุยกันอยู่นี่สิบเจ็ดสิงหาหกเจ็ดเนาะ
ปล่อยไปโลดบ่ต้องรอผู้ใด
จ้าของงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้เซียนหนองคายเพิ่นต่อยต่องวดก็จอบรอเบิ่งว่าเลขล่างวิ่งแม่นๆวิ่งเงินล้านสิได้มามื้อใดก็จอบเบิ่งสำหรับสายแล่นจังใดก็บ่บ่ผิดบ่พลาดดอกเนาะเซียนเนาะ
ครับครับคิดว่าจังซั่นล่ะ
จ้าจ้าคันผู้ใดสุขผู้ใดหมานกันนั่นเด้อค่ะปากกาค่ากาแฟทางเซียนเพิ่น เนาะค่ะจังใดก็ได้ทักสาบันน้ำมาก็ได้ เนาะค่ะฝากเป็นอ่าโอนไปให้ทางเซียนก็ได้บ่เป็นหยังสาบนา
ครับ
อ่ารับฝากเด้อพี่น้องจ้าค่ะคลิปนี้คันผู้ใดมักกะจัดโลดตามนี่ละบ่ทิ้งนี่ดอกสำหรับเลขสูตรดั้งเดิมเลขในตารางสูตรบนเนาะ
ครับครับ
จ้าจ้าเอาเซียนงวดนี้จังใดก็ให้ปังๆเด้อค่ะรอเด้อจังใดสกิดมาเด้อค่ะสำหรับเลขล่างชุดล่างเลขวิ่งเงินแม่นเงินล้านน่ะ
ครับครับครับ
จ้าจ้าเอางวดนี้ก็อ่าบ่รบกวนเวลาเขาให้พุ่นละสามตัวแตกพุ่นละเป้าหมายของเฮาเนาะค่ะเซียน
ครับครับครับ
ค่ะค่ะค่ะหวัดดีจ้าเซียน
ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขจากเซียนหนองคายให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะเป็นตัวเลขบนสูตรดั้งเดิมเลขในตารางจ้า ในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดแถวด้านบนมีแปดมีสองมีศูนย์แถวด้านล่างมีหกมีห้ามีเก้าจ้ะวิ่งนี่ฟันไปที่ห้ารองแปดเด้อค่ะ จับคู่ให้ห้าสอง ห้าเก้า ห้าศูนย์ แปดห้า แปดหกแล้วก็แปดเก้าจ้า สามตัวแปดหกห้าและแปดห้าศูนย์ สามตัวนี้เน้นทั้งสองหางเลยเด้อพี่น้อง สำหรับสองตัวเน้นให้ห้าสอง ห้าศูนย์แล้วก็แปดห้าจ้า อุ้ยเลขงวดนี้งามพี่น้อง ห้าศูนย์ศูนย์ห้าอีกแล้วงวดวังหันใส่วสันห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่สี่ศูนย์พี่น้องเอ้ยไงหลังตึม เดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งน้ำจ่าเพราะว่าเลขงวดเก่าเลขในตารางเพิ่นเขาเด้ค่ะเจ็ดหกหกเจ็ด ค่ะนี่เปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่เขียนกันกลับให้เบิ่งพร้อมพี่น้องเลขในตารางเพิ่นก็ยังแม่นเนาะจ้ะเจ็ดหกหกเจ็ดตรงกันเลยในตาราง ถ้าบ่มักที่เพิ่นจับคู่ให้ก็วินในตารางได้เลยจ้าเพราะว่าเลขในตารางสูตรดั้งเดิมเพิ่นก็แม่นจ้ะ เลขล่างรอเด้อพี่น้อง รอเบิ่งมือสองมือนี่ล่ะค่ะจังใดทางเซียนหนองคายเพิ่นก็ นำมาแบ่งปันอยู่แล้วจ้ะผู้ใดสุขผู้ใดมันก็อย่าลืมเด้อค่ะค่ากาแฟกาแฟค่าประกอบปากกาเพิ่นเนาะจ้ะเอาคลิปนี้ค่ะต่องวดเลยค่ะมื้อนี้ลงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมหกเจ็ดก็ให้ต่องวดเลยเนาะค่ะ คลิปนี้ผู้ใดได้เบิ่งก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆพุ่นล่ะค่ะจับเงินล้านเงินแสนสุขุสุคนคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ